สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนะครับแป๊ะอ้วนชวนทำกับข้าวนะครับ เมนูสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เราจะทำแกงส้มแป๊ะซะปลากระป๋องนะครับ อาจจะไม่เหมือนแป๊ะซะซะทีเดียว นะครับ แต่ว่า เครื่องแกงของเราอันนี้เป็นเครื่องแกงส้มนะครับ ที่บ้านผมทำขายอยู่ นะครับ แต่วันนี้เราจะมาเพิ่มกระชายนะครับ เดี๋ยวเราจะตำกระชายเพิ่มเข้าไป นะครับ เพื่อว่าจะได้เข้ากันกับ ปลากระป๋อง ซึ่งเดี๋ยวแล้วปลากระป๋อง นะครับ จะเอาตำเนื้อ เดี๋ยวจะมาตำ นะครับตำไปกับกระชาย แล้วก็ตำไปกับพริกแกง น้ำพริกแกงส้ม นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้น้ำนัวๆนะครับ กินกับผัก นะครับทำคล้ายๆแป๊ะซะ นะก็จะมีผักถั่วฝักยาว อันนี้เดี๋ยวเอาไปลวกนะครับ เอาไปลวกพอสุก แล้วก็มีดอกกระหล่ำ นะอันนี้ก็ไปลวกพอสุก ส่วน ผักกาดขาว อันนี้ไม่ต้องลวกนะครับประเดี๋ยวเราใส่น้ำแกงร้อนๆลวกกินได้เลย ส้มมะขาม นะครับน้ำส้มมะขามคั้นไว้ นะครับ เครื่องปรุงหลักๆจะมีประมาณนี้นะครับ เราทำน้ำแกงนัวๆปรุงรสชาติให้ได้ที่ เสร็จแล้วเอาผักไปลวก เวลาเราจะรับประทานนะครับ เราก็เอาผักพวกนี้เรียงใส่ชาม แล้วต้มน้ำแกงเดือดๆร้อนๆราดลงไปนะครับ นั่นแหละครับ เป็นที่มาของแป๊ะซะแหละครับทำคล้ายๆครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปตำน้ำพริก แล้วก็ไปลวกผักนะครับ ก่อนที่จะ ทำการแกงรับประทานกันต่อไปนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราตำกระชายก่อนนะครับ ถ้าท่านขยันจะตำเองทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่ว่าผมตำน้ำพริกแกงส้มอยู่แล้ว นะครับ หรือใครจะไปซื้อน้ำพริกแกงส้มมาแล้วก็มาตำเครื่องใส่ต่างหากก็ได้นะครับ เดี๋ยวตำกระชายให้แหลกก่อน เพราะน้ำพริกของเรา เขาแหลกใช้ได้แล้วนะครับ พอแหลกดีแล้วเราก็ใส่น้ำพริกแกงลงไปนะครับ น้ำพริกแกงส้มจะมากจะน้อยเราก็กะเอานะครับ กะว่า ผักมากผักน้อย อันนี้ผมก็ ประมาณ1ขีด นะครับ น้ำพริกแกงประมาณ1ขีด หลังจากนั้นก็นำปลากระป๋องนะครับ ซึ่งเราก็รินน้ำออกไปบ้างนะครับ เอาแต่เนื้อ ของผมตรงนี้วันนี้ใช้2กระป๋องนะครับ ใช้ปลากระป๋อง2กระป๋อง ตำให้แหลกไปกับพริกแกงนะครับ เดี๋ยวเวลานำไปแกงแล้วน้ำเขาจะนัวหอมอร่อยนะครับ ไม่ต้องใส่กุ้งไม่ต้องใส่ปลาอะไรทั้งนั้นนะครับ แค่นี้แหละครับ อร่อยชัวร์ นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ เราตักออกพักไว้ก่อน พักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวน้ำล้างครกเราใส่ไปในหม้อแกงอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำ ลวกผักกันก่อนนะครับ ก่อนจะลวกเราใส่เกลือไปสัก หนึ่งช้อนชาไม่ต้องเต็มช้อน พอให้ผักเรามี เขียวๆแล้วก็รสชาตินิดๆนะครับน้ำเดือด เดี๋ยวผมลวกถั่วฝักยาวก่อนนะครับ ลวกพอสุกหรือจะลวกให้นิ่ม จะลวกให้กรอบ ตอนนี้ นะตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับผมก็คงจะต้องลวกให้เขานิ่มหน่อยนะครับเพราะว่าที่บ้านสวเยอะนะครับ แล้ววันนี้ผมไม่ต้องน็อกน้ำเย็นนะครับใครที่ชอบกรอบๆสวยๆ แต่เวลาตักขึ้นจะน็อกน้ำเย็นก็ได้นะครับ ส่วนผมไม่ต้องเพราะว่า ให้เขาเย็นไปเองนะครับผักเขาจะได้นิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับแล้วแต่ชอบนะครับ เอาละครับตอนนี้เดือดสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ จะกะว่าให้นิ่มพอที่เราชอบนะครับจะชิมหรือไม่ชิมก็ตามใจเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบให้เขากรอบๆก็ แช่ น็อกน้ำเย็นเลยนะครับน้ำเย็นอุณหภูมิห้องก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ ดอกกระหล่ำ ก็ลวกเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ลวกนิ่มให้กินได้เลย นี่แหละครับลวกออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาเราจะรับประทาน เราก็หยิบใส่ชามนะครับแล้วตักน้ำแกงราด นะครับเดี๋ยวเราไปตั้งน้ำแกงเลยนะครับสำหรับผักกาดขาวเนี่ยนะครับ เรามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เดี๋ยวไปลองก้นชามอีกที นะครับอันนี้แค่โดนน้ำร้อนลวกเขาก็กินกับกรอบได้แล้วนะครับ ก็เลยเอามาหั่นแค่นี้นะครับเดี๋ยวลองก้นชามเช่นเดียวกัน นะครับ เอาละครับไปตั้งน้ำแกงกันต่อ นะครับหลังจากที่เราตั้งน้ำนะครับ ก็กะว่าให้พอกับผักที่เรามีอยู่นะครับ เสร็จแล้วใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับไม่ต้องรอให้น้ำเดือด น้ำล้างครกลงไป นะครับตอนนี้น้ำแกงส้มก็ใกล้จะเดือดแล้ว ครับเดี๋ยวผมปรุงรสด้วยน้ำตาลลงไปก่อนนะครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะมี ตอนนี้เดือดแล้วเราก็เติมน้ำปลานะครับ น้ำส้มมะขาม กะนะครับปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะครับ หลังจากที่เราชิมได้รสตามที่เราต้องการแล้วนะครับ อันนี้เราต้อง ปรุงให้รสให้จัดหน่อยนะครับให้รสมันจัดๆสักนิดนึงเพราะว่า ประเดี๋ยวเราไปใส่ผักต่างหากนะครับซึ่งเราไม่ได้ใส่ลงไปในนี้ นะครับ ก่อนที่จะ ตักราดนะครับ ผมก็จะเพิ่มเนื้อปลาเข้าไปอีก นะครับ เพิ่มไปอีก2กระป๋อง อันนี้หม้อใหญ่เลยนะครับ สำหรับกิน10คนขึ้นไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านทำน้อยท่านก็ลดไปตามส่วนแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นเรามาหยิบผัก ใส่ชามรอไว้เลยนะครับ เอาเป๊ะไฉลงไปเลยไม่ใช่ <laughs> ผักกาดขาวนะครับ เอาผักกาดขาวนะครับรองก้นชามไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยผัก อันนี้ นี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราพอน้ำแกงเดือดพล่านดีแล้วเราตักราด รับประทานได้เลยนะครับ พอน้ำแกงเดือดแล้วเราตักราดผักเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกินกันร้อนๆนะครับ แกงส้มแป๊ะซะปลากระป๋องนะครับ น้ำนัวๆอร่อยมากเลยนะครับ อมเปรี้ยวอมหวานนิดๆนะครับ ผักนุ่มๆนะครับ ถ้าต้องการผักกรอบๆแล้วก็น็อกน้ำเย็น แล้วก็กินกรอบๆก็อร่อยนะครับ ฟันดีๆ อร่อยมากๆ ลองทำกินดูนะครับ หอมกระชายด้วย เอาละครับ คลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ